ครับผมในเรื่องของการเรียนในช่วง โควิด สิบเก้า นะครับ แล้วก็เป็นการเรียนของ New Normal ตัวผมเนี่ยครับอาศัยอยู่ในจังหวัดยะลาก็ได้รับผลกระทบของโควิด สิบเก้า เต็มๆ ซึ่งทำให้ ถ้าสมมุติมไม่ได้มีการเรียนที่จัดให้เป็นการเรียนทางออนไลน์ หรือว่าเป็น New Normal เนี่ยครับผมก็จะไม่สามารถมาเรียนได้เลยครับ แล้วทั้งทั้งในในรูปแบบของรูปรูปรูปงานเอง แล้วก็สถานที่เอง ผมก็จะได้รับผลกระทบเต็มๆ ซึ่งไอการเรียนแบบ New New Normal เนี่ยครับผมพอที่จะทราบมาแล้วนะครับ จาก เว็บไซต์หรือว่าจากข่าวในอินเทอร์เน็ตเมืองนอก แต่สักพักหนึ่งทางเนี่ยครับทาง หลักสูตรเนี่ยครับก็ได้จัดการเรียน New Normal โดยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ ที่ที่ challenge ต่อการเรียนมากครับ แล้วผมคิดว่ามหาลัยหรือว่าหลักสูตรเนี่ยครับเขาพร้อมที่จะปรับตัวได้ แล้วก็ตัวนักศึกษาเองในการยืนห่างนั่งห่าง แล้วก็การใส่แมสแต่ผมคิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับของหลักสูตรนะครับ ที่จะปรับตัวเข้าสู่ในยุค New Normal แล้วก็ ทุกคนเนี่ยครับก็จะได้ ปรับตัวเข้ากับยุคสมัยต่อไปในอนาคตครับขอบคุณครับผม